อ่าก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Duo Gaming คูณสองกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Gta San Real Life กันอีกแล้วนะครับ พบกับเจ้าโจคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ เราจะไปออกทริป บิ๊กไบค์ตอนกลางคืนนะครับ ก็วันนี้ มาขี่รถบิ๊กไบค์นะครับ เพราะว่าก่อนนั้น ขี่รถมอไซค์ของเดเวนมาออกทริปมา กันแล้วนะครับ ยังไม่ได้ขับบิ๊กไบค์เลยนะครับ ก็คันที่ขับก็จะเป็น Honda ซี บี อาร์ นะครับผมสีแดงนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเตรียมแก๊งก่อนนะครับผม นี่ เตรียมมาเลยนะครับผม นี่เตรียมมาให้หมดแหละนะครับผมนี่โอ้โหมอไซค์มีตั้งหลายคันนะครับผม นี่ ก็คันนี้ก็มีเสียงนะครับผมเสียงบิ๊กไบค์นะครับ โอ้โหมันตามกันมานะครับผม ไป ก็วันนี้ไปไปออกทริปตอนกลางคืนนะครับ ก็ตอนกลางคืนในเมืองเขาคน อาจจะแทบนอนหลับกันแล้วนะครับผม ตอนกลางคืนขับรถสบายได้นะครับไม่มีปัญหานะครับผม ตอนกลางคืนก็รถอาจจะน้อยนะครับผมเพราะว่า รถอาจจะน้อยนิดนึงเหมือนในชีวิตประเทศเกาหลีเหนือนะครับผมเกาหลีเหนือก็ ไม่มีเน็ตนะครับไม่มีอะไรเล่นเลยนะ ประเทศเกาหลีเหนือมีแต่ใช้ชีวิตยากๆนะครับผม ทีวีก็ไม่มีให้ดูเลยนะชีวิตเกาหลีเหนือนะครับเกาหลีเหนือก็อยู่สมัยคอมมิวนิสต์นะครับผม ตอนนี้ก็คอมมิวนิสต์นะครับผมแต่สมัยก่อนช่วงยุคแปดสิบยุคยุคก่อนๆนั้นคอมมิวนิสต์เยอะมากนะครับผม ตอนนี้มีน้อยนะ แต่ส่วนประเทศลาวก็เป็นคอมมิวนิสต์ อยู่ปัจจุบันนะครับ แต่สมัยก่อนโอ้โหชนเสาไฟก็มี สมัยก่อนมีแต่คอมมิวนิสต์เยอะมากนะ มีไม่ว่าจะเป็นสหภาพโซเวียตนะครับผมเป็นคอมมิวนิสต์ นะครับเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ อ่ะ ก็เรื่องเก่านั้นก็ทำไปแล้วนะครับ ไป วันนี้ไปออกทริปนะครับโอ้โห มอไซค์ก็ตามมาอยู่นะครับผม ไป อย่าไปอย่าไป ก็เอาไปเล่นได้นะ มอดนี้นะครับผม ตัวเกมผมก็แจกไปแล้วนะครับผม นี่มอไซค์ก็ตามมาอยู่นะครับผม ไปไปซิ่งกันหน่อยนะครับผม นี่ก็รถแรงทุกคันนะครับผมนี่มอไซค์ก็ตามมานะครับ เอาล่ะก่อนอื่นนะครับ ไปปรับเวลาก่อนนะครับ นี่เอาเป็น ตีหนึ่งนะครับผมนี่ โซเสาไฟมันก็มีบ่อยนะมอดปัญหาเยอะก็คือ แก๊งขับรถตามนะครับ สงสัยนะผมคงต้องเลิกใช้มอด มอด มอดอะไรนะมอดน่าจะ มอด แก๊งขับรถตามนะครับ มีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นชนเสานะครับผมก็จะอาจจะเลิก เล่นมอดนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปเล่นตอนซีซั่นหน้าเอานะมอดแก๊งขับรถตามนะครับผม หรือไม่ไม่รู้นะครับน่าต้องรอดูก่อนนะครับผม นี่ไปซิ่งกันหน่อยนะครับทุกคนนะ นี่แรงอยู่ทุกคนอ่ะแต่ยังให้ ผมนั้นไปพัฒนาทำอะไรต่อนะครับ ก็ลองเม้นมาบอกได้นะครับผม ก็ช่วงนี้ก็คนไม่ค่อยเม้นมาเลยนะ เม้นมาบอกด้วยนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไป นี่แล้วอันนี้เราก็ขับสุดอยู่แล้วนะครับผม นี่ไปกันทุกคน นี่แกก็ขับรถตามอยู่นะนี่ครบไหมอ๋อโอ้โหสองนี่ดูมันก่อนมามาไหมมันมาไหม นี่มามาทางนี้ นี่มันลงไปไหนเนี่ย โอ้แก๊งก็ บางคันก็มันหลงไปเลยนะ ไป ก็ไม่เป็นไรนะครับผม มันลงน่าจะมีปัญหากับมอดนี้แหละนะครับปัญหาเยอะจริงๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น คนขับรถตามก็แยกออกตัวไปแล้วก็หายไปนะครับ อ่ะ ก็ไปตามหาแก๊งก่อนนะครับผมน่าจะไปไหม นะครับ นี่เดี๋ยวไปดูตรงแถวนี้ดีกว่ามีไหมนะครับผม อ๋อน่าจะเขาไม่ไปนะครับผมเพราะว่าน่าจะมีปัญหากับมอสแหละโอ้โห นะครับปัญหาเยอะจริงนะอันนี้นะครับผมมอสนี้แหละนะครับผม ไป ไปที่อื่นต่อนะครับผมแล้วขับรถเล่นชิวๆบ้าง นะครับไป ก็ จี ที เอ San ก็ผม ช่วงนี้ผมก็ ทำคลิปได้อยู่นะครับผม แก๊งมันไม่ไม่ครบนะครับ ไปเอาละครับตอนนี้ก็มารวมกันหมดแล้วนะครับผม ก็ครบพอดีนะครับผม นี่เรามารวมใหม่เลยนะ ก็ ผมก็อาจจะ อัพคลิปได้นะครับผมสำหรับผม ว่างอยู่นะครับที่ตอนนี้ จี ที เอ San ผมก็เล่นได้ตลอดเลยนะไม่เด้งนะครับ Android สิบห้า ก็ไปแก้ได้นะครับผม นี่มาแล้วนะครับ ก็วันนี้ปัญหาเยอะนะครับผม นี่มีปัญหาตลอดเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชนเสาไฟจราจรชน แบบโอ้โหเยอะแยะมากเลยนะครับผม ไป นี่ก็ตามมาอยู่นะครับผม ไม่ค่อยทำอะไรเลย นะครับแก๊งมันก็ไม่มันมีปัญหานะครับมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับผม สำหรับมอด ที่เล่นอยู่นะครับผม ไม่ใช่มอดรถยนต์นะครับมอดแก๊งขับรถตามนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกันที่เดิมนะครับตอนที่เราเปิดคลิป ใหม่ๆเลยนะครับผม ไปรวมตอนเราเปิดคลิปแรกๆนะครับผม ไป ก็เราออกทริปแค่ได้แค่เวลาสั้นนิดนึงนะครับผม ไป ลงรถกันนะครับโอ้โห วันนี้มีกระตุกนะครับผมเกมค้างด้วยนะครับผม แก๊งก็เยอะนะครับผมเป็นคนเยอะมากเลยนะครับอ่ะ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับพวกเราขอตัวลาไปก่อน See you again บ๊ายบาย